สวัสดีทุกคนนะครับ สิ้นเดือนแบบนี้ก็จะเป็นซีรีส์0ถึงล้าน EP ที่ 9 เดือนสุดท้ายของปี ซึ่งเป็นเดือนธันวาเดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วตัวผมเองก็ไม่ได้เทรดหนักนะครับ ก็เลยมีเวลาทำคลิปค่อนข้างเยอะ เดือนสุดท้ายของปีเนี่ยก็จะเป็นการทบทวนการเทรดทั้งหมดที่ผ่านมา แล้วก็การจัดพอร์ตสำหรับปีหน้าซะมากกว่านะครับ ก็เลยมีเวลามาทำคลิปให้ทุกคนดูได้ถี่ขึ้นสำหรับวันนี้มาอัปเดตพอร์ตสั้นๆ เหมือนเดิมนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยนะครับสำหรับเงินในส่วนนี้ก็จะเป็น 4,000 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าทุกคน ผมวางแผนไว้คร่าวๆแล้วนะครับสำหรับปีหน้าอาจจะมีการเติมเป็นก้อนครั้งหนึ่ง เพื่อซื้อหุ้นรายตัวตัวหนึ่งที่ผมเล็งไว้นะครับ ก็อาจจะมีการเติมเพิ่มเข้าไปในส่วนนั้น แล้วก็ในส่วนของ หุ้นตัวที่มันลงเยอะๆในพอร์ต DCA เนี่ยก็อาจจะมีการเติมเพิ่มด้วย แต่ว่าในสภาวะปกติก็จะยังเป็น 4,000 บาทต่อเดือนเหมือนเดิมนะครับ วัตถุประสงค์ก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนเน้นให้เงินทำงานเป็นหลักโดยเฉพาะเราจะไม่เฝ้าตรงนี้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเลยก็คือวางเงินแล้วก็ให้เงินค่อยๆโตไปแล้วเราจัดการแค่บางช่วงเวลา ก็พอนะครับ ลงทุนในอะไรบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ มีอยู่ 2 ส่วนก็คือพอร์ต DCA ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นเหล่าบรรดากองทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นจีนหุ้นไทยหุ้นอเมริกานะครับ มูลค่าในพอร์ตตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะครับ มูลค่าในพอร์ตอัปเดตล่าสุดก็คือวันนี้นะครับ วันที่ถ่ายคลิปเนี่ยวันที่ 2 เดือนธันวา มูลค่าพอร์ตก็ประมาณนี้นะครับ เงินสดในบัญชีออมทรัพย์นะครับ 1,000 บาท แล้วก็เงินสดจากปันผลเนี่ย550 ส่วนต่อมานะครับก็เป็นหุ้นนะครับ BCPG ตอนนี้นะครับ มูลค่าต้นทุนของเราเนี่ย 3,677 แต่ว่าตอนนี้มูลค่าปัจจุบันเนี่ยตกลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ 10% ก็คือเหลือ 3,288 ตัวที่ผมบอกว่าอาจจะมีการถัวเพิ่มเนี่ย ก็คือในส่วนนี้แหละครับ ผมจะรอ BCPG จังหวะสวยๆก่อนนิดนึง เดี๋ยวค่อยจะเติมเพิ่มหรือว่าแบบซื้อเพิ่มในจำนวนที่เหมาะสมนะครับ ตัวที่2นะครับเป็น East Water ตัวนี้เนี่ยผมลืมเปลี่ยนสีนะครับ ตัวนี้เนี่ยติดลบเหมือนกันนะครับ ลบประมาณ 6.47% นะครับ ก็มีอยู่ 381 ตัวนะครับ มูลค่าต้นทุนเราเนี่ย 3,747 นะครับ มูลค่าปัจจุบัน 3,505 นะครับ ลบอยู่ 242 บาทนะครับ InTouch เนี่ยก็ยังบวกอยู่เหมือนเดิมนะครับ มูลค่าต้นทุน 3,800 แล้วก็มูลค่าปัจจุบันเนี่ยประมาณ 4,700 นะครับ กำไร 892 หรือว่า 23% นะครับ ตัวต่อมาเป็น LH หรือว่า Land and House นะครับ มูลค่าต้นทุน 3,700 มูลค่าปัจจุบันเนี่ยเกือบ 4,000 นะครับ กำไรอยู่ 248 6.64% แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็น TTW เนี่ยราคาร่วงกว่าเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยร่วงผิดปกติแล้วนิดนึงนะครับ ผมจะรอที่ 11 บาทอีกรอบนึงนะครับ ว่าเขาจะร่วงหรือไม่ร่วงสำหรับ TTW ถ้าเกิดว่า 11 ยืนไม่ไหวเนี่ย บางทีผมอาจจะต้องยอมแล้วสลับไปซื้อตัวใหม่ที่พื้นฐานดีแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตนะครับ ไม่ใช่ว่าการ DCA เนี่ยจะ DCA ตลอดไปนะครับ ต้องมีการปรับเปลี่ยนบ้างในกรณีที่แบบว่าบริษัทนี้เนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะครับ หรือว่ามันไม่โอเคแล้วนะครับ เราก็จะเอาเงินก้อนก้อนนี้ที่ขายออกไปเนี่ยไปซื้อตัวที่มีโอกาสเติบโต เวลามันกำไรมายังไงซะ ระยะยาวมันจะ cover หรือว่ามันจะทดแทนกันได้อยู่แล้วนะครับสำหรับพอร์ตหุ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นกองทุนหุ้นไทย กองทุนหุ้นไทยเนี่ยมูลค่าต้นทุนนะครับ 24,000 มูลค่าปัจจุบันเนี่ย 25,738 นะครับกำไรอยู่ 1,700 หรือว่า 7.25% นะครับ หุ้นต่างประเทศนะครับ ต้นทุน 15,000 นะครับ มูลค่าปัจจุบันเนี่ย 16,000 กว่านะครับ ก็กำไรตอนนี้ 1,698 หรือว่า 11.32% นะครับ TMB 50 นะครับ ต้นทุนเราคือ 5,000 มูลค่าตอนนี้เหลือ 4,900 นะครับ ลบไป 52 บาท นิดหน่อยนะครับทุกคน 1%ตัวสุดท้ายนะครับ B Shiny EQ หรือว่ากองทุนจีนนะทุกคน ต้นทุนของเราคือ 5,000 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้มูลค่าเหลือ 4,700 หรือว่าลบอยู่ 4.04% นะครับ ตัว B Shiny EQ เนี่ย ผมอาจจะมีการ เพิ่ม ในตอนที่มันอาจจะไม่ลงแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน plan ไว้ประมาณนี้นะครับกำไรรวมตอนนี้ total อยู่ประมาณ 3,400 นะครับ หรือว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากต้นทุนของเราเนี่ยก็ประมาณ 5%เช็คมูลค่าปัจจุบันนะครับ ก็กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ goal ของเราก็เหมือนเดิมนะทุกคน ยาวๆไปที่ 1 ล้านนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็ผ่านมาประมาณ ปีหนึ่งนะทุกคน ผ่านมาประมาณปีหนึ่งแล้ว กับ0ถึงล้านเนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณ 72,000นะทุกคนประมาณ 7.28%ปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสหรือว่า plan ใหม่ของผมมัน work เนี่ยอาจจะเพิ่มได้เร็วกว่าปกตินะครับ ผมมี plan ไว้ประมาณอาจจะสัก 5-6 ปีเนี่ยไม่รู้จะถึงไหมนะทุกคนแต่ว่าจะมีการเติมเงินเพิ่มในจังหวะที่เหมาะสม หรือว่าจะมีการซื้อหุ้นเพิ่มในจังหวะที่เหมาะสมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหุ้นที่ผมซื้อเพิ่มมัน work เนี่ยพอร์ตจะดีดขึ้นทีเดียวเลยนะทุกคนมันจะพุ่งพรวดขึ้นทีเดียวไปเลยแบบ อาจจะเป็น 10% เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าปีหน้าเนี่ยผมจะทำ performance หรือว่ากำไรได้ดีไหม เพราะว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะมีการทำรอบหรือว่าแบบซื้อเป็น VI ถือยาวแล้วกินรอบใหญ่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็อัปเดตเท่านี้ครับ ในคลิปถัดไปนะครับ ผมจะมาแชร์ว่าสิ้นปีเนี่ย นักลงทุนเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วก็เขาจัดพอร์ตแบบไหน คนอายุน้อยอายุมาก หรือว่าสิ้นปีแบบนี้เนี่ย goal หรือว่าเป้าหมายในปีถัดไปเนี่ยเราต้องตั้งประมาณไหนคลิปถัดๆไปเนี่ยผมจะมาสอนแบบละเอียดเลยนะครับว่านักลงทุนเนี่ยเขาจัดพอร์ตกันยังไง เวลาสิ้นปีเวลาแบบมีการปรับเปลี่ยนอะไรแบบนี้เนี่ยเขาปรับกันประมาณไหนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ